สวัสดีค่ะ เซลมาจากร้านรถดีเดย์นะคะ วันนี้เซลมาก็มีเคล็ดลับดีๆ ในการดูแลเครื่องยนต์มาฝากกันนะคะสำหรับลูกค้าที่รับรถไปแล้ว อยากจะรู้ว่าวิธีการดูแลรักษาเครื่องยนต์เป็นยังไง เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูกันนะคะ ก็จะมี เจ็ด ข้อสำคัญหลักๆ ในการดูแลรถยนต์จะมีอะไรบ้างมาดูกันเลยค่ะ อย่างแรกเลยนะคะ ก็จะเป็นน้ำมันเบรกนะคะ นี่อยู่ตรงนี้เลย นี่จะสังเกตง่าย ๆนะคะ ก็เติมน้ำมันเบรกให้อยู่ในระดับที่เหมาะสมตามขีดที่เขากำหนดไว้ได้เลยนะคะ อย่างที่สองนะคะ นี่ไส้กรองอยู่ตรงนี้นะคะ จะเป็นที่กรองอากาศเนาะอยู่ตรงนี้เลยถ้ามันดำนะลูกค้าก็สามารถเอา ปั๊มลมเป่าเป่าทำความสะอาดได้เลยนะกำจัดฝุ่นมลภาวะต่างๆ เพื่อไม่ให้เข้าไปอุดตันเครื่องเนาะหรือถ้ามันดำจนเกินไปดูแล้วควรที่จะเปลี่ยนก็สามารถเปลี่ยนได้เลยนะคะ หรือว่าจะทำความสะอาดพร้อมกับตอนที่เราเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องก็ได้ อย่างนั้นก็ได้นะคะลำดับที่สามนะคะ ก็จะเป็นน้ำมันหล่อเย็นนะคะ จะเป็นน้ำยาสีชมพูอยู่ตรงนี้นะลูกค้าก็ต้องคอยเช็คดูว่าเติมน้ำยาให้ได้ในระดับตามที่เขากำหนดมานะคะ อันนี้ก็จะเป็นแบตเตอรี่นะคะ จะเป็นแบตเตอรี่กึ่งแห้งก็อยากให้ลูกค้าคอยเช็คน้ำกลั่นที่อยู่ข้างในใต้นี้นะ ก็จะช่วยยืดอายุการใช้งาน หรือว่ารถที่ไม่ค่อยได้ใช้ก็ต้องคอยสตาร์ทสองวันครั้งเนาะนั่นแหละจะช่วยยืดอายุการใช้งานหรือว่าผ่านการใช้งานไปสองปีก็เปลี่ยนทีก็ได้เนาะค่ะและอีกหนึ่งสำคัญเลยก็คือที่ปัดน้ำฝนก็ต้องคอยเติมน้ำปัดน้ำฝนนะอยู่ตรงนี้นะคะ Fully Only อะไรเนี่ย
ออลลี่อะไรเนี่ย
นั่นแหละก็คอยเติมเพื่อช่วยในการทำความสะอาดเวลาฝนตกหรือว่าช่วยทำทำความสะอาดกระจกหน้ารถเวลาฝุ่นเกาะเยอะๆนะก็จะช่วยได้ อันนี้นะคะก็จะเป็นน้ำมันเครื่องนะ วิธีเช็คก็คือแกะจุดตรงนี้ออกมานะคะ ก็จะสังเกตได้ว่ามีจุดสองจุดนี้อยู่ก็ให้ระดับน้ำมันเครื่องอยู่ภายในจุดที่หนึ่งถึงจุดที่สองนะอย่าให้ขาดอย่าให้เกินนะคะ ก็ตอนเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องก็อย่าลืมบอกช่างให้เปลี่ยนถ่ายกรองโซล่าให้ด้วยนะคะ เพื่อยืดยืดอายุในการใช้งานแล้วก็ถนอมเครื่องยนต์ได้มากขึ้นค่ะ แล้วก็มาถึงในส่วนของการดูแลยางรถยนต์นะคะหมั่นตรวจเช็คลมยางนะคะ ให้อยู่ในระดับมาตรฐาน ระดับที่ถูกต้องก็คือล้อคู่หน้าควรเติมลมยางโดยประมาณ สามสิบสอง แล้วก็คู่หลังประมาณ สามสิบ นะคะ คอยสังเกตดอกยางยังอยู่นะคะ แล้วก็ร่องยางยังลึกๆ แล้วก็ยางไม่ปริไม่แตกจะไม่เสี่ยงในการระเบิดจะช่วยให้การเดินทางของเราปลอดภัยมากขึ้น อีกหนึ่งจุดที่สำคัญมากๆ แล้วก็ในส่วนของเบรกนะ จะอยู่ข้างในเราอาจจะมองไม่เห็นด้วยตาเปล่านะ เบรกอะเริ่มเสื่อมสภาพแล้วอะมันจะมีเสียงเตือนเนาะถ้าเบรกถ้าเริ่มเสื่อมสภาพแล้วมันจะเตือนแล้วเราก็ต้องคอยเปลี่ยนผ้าเบรกค่ะ เพื่อความปลอดภัยอย่าละเลยเด็ดขาดถ้าเบรกไม่ดีนี่อันตรายมาก สุดท้ายแล้วนะคะ ก็อย่า เอาใหม่ <laughs> สุดท้ายแล้วก็อย่าลืมตรวจเช็คไฟของรถเรานะคะ จะเป็นไฟหน้ารถนะ ไม่ว่าจะเป็นไฟเลี้ยวไฟท้ายทั้งสองข้างเนาะก็สำคัญมากเวลากลางคืนเวลามองไม่เห็นเวลาไปที่เปลี่ยวๆหรืออาจจะมีมอไซค์มาข้างๆเนี่ยอันตราย ก็ช่วยลดการเกิดอุบัติเหตุได้ค่ะสำคัญมากอย่าลืมนะคะ ค่ะ วันนี้ก็ขอฝากเคล็ดไม่ลับดีๆ เล็กๆน้อยๆนะคะ ของวันนี้ แล้วก็ในส่วนสุดท้ายนี้นะคะ ก็ขอฝากเคล็ดไม่ลับดีๆให้กับลูกค้าไว้ได้ดูแลถนอมเครื่องยนต์กันด้วยนะคะ เพื่อยืดอายุในการใช้งานแล้วก็ใช้รถกันยาวๆเลยสำหรับวันนี้มาก็ขอทิ้งท้ายฝากเบอร์ของเซลล์มาไว้ด้วยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เจ็ด หนึ่ง แปด ศูนย์ ศูนย์ แปด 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 ไว้ที่ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ ศูนย์ เก้า เจ็ด พันแปดตองแปดค่ะจำง่ายมากเลย เราพร้อมบริการจัดไฟแนนซ์ฟรีทั่วประเทศแล้วก็พร้อมส่งรถทั่วประเทศด้วยค่ะสำหรับยุคโควิดนี้ก็มั่นใจปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์